ทำบุญทำทานมาตั้งเยอะ ทำไมบุญไม่ช่วย และก็มาถึงหนึ่งในคำถามที่คนสงสัยมากที่สุด ทำไมบางคนไม่เคยเห็นทำบุญทำทานอะไรเลย ทำไมรวยเอารวยเอา แต่คนที่ทำเป็นประจำไม่เห็นรวยขึ้นมาสักที อย่างนี้มันช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย สำหรับคนที่ทำบุญอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะทำใจเย็นๆและฟังคลิปนี้ให้จบ และคุณจะหายสงสัย คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ จริงหรือไม่คนที่ไม่เคยชอบทำบุญทำทาน แต่กลับรวย คนที่ทำบุญมากแต่กลับจนจริงๆแล้วเหตุการณ์ต่างๆทั้งดีและร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เป็นผลมาจากกรรมหรือการกระทำของเราทั้งสิ้น ทั้งกรรมในอดีตและกรรมในปัจจุบัน ในอดีตชาติ ถ้าเราสร้างกรรมดีไว้มีบุญเก่ามาดี บุญก็จะเกิดสมบัติในชาติปัจจุบัน เพราะบุญมีสองระยะคือ บุญเก่าและบุญใหม่บุญเก่าคือบุญที่ทำมาในชาติก่อนๆจนถึงวันคลอด บุญใหม่คือบุญที่ทำมาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปัจจุบัน คนที่สั่งสมบุญในอดีตมาดี เมื่อประกอบกิจการงานใดๆ บุญย่อมส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างอัศจรรย์ ทั้งที่ในปัจจุบันไม่เคยทำบุญเลย ก็ยังเจริญรุ่งเรืองได้ ร่ำรวยได้เพราะเคยมีเสบียงบุญเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตมาส่งผล เช่นเคยทำทานมาดี ก็จะร่ำรวยทรัพย์ มีทรัพย์สมบัติมาก ใครรักษาศีลมาดีก็จะมีรูปร่างหน้าตางดงาม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยจะยืนยาว มีสมบัติที่ดี ใครเจริญสมาธิภาวนามาดี ก็จะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีคุณสมบัติที่ดี มีบางคนทำบุญทำทานในชาติปัจจุบัน นี้ไม่น้อย แต่ทำไมไม่รวยสักที ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า ทำบุญมาตั้งเยอะ ไม่เห็นบุญช่วยเลย นี่ก็เป็นเพราะว่าในอดีตเขาทำทานมาน้อย ไม่มีบุญพอที่จะดึงทรัพย์สมบัติมาใช้ตามต้องการ ถ้าใครกำลังตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ก็ไม่ควรท้อแท้ และควรทำบุญให้สม่ำเสมอ อย่าได้ขาด เพราะบุญที่ทำไว้ในปัจจุบัน ก็สามารถส่งผลได้บางส่วน ดังที่พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้กล่าวยืนยันไว้ว่า เมื่อเราบริจาคทานและตามระลึกถึงบุญอย่างนี้แล้ว ภัยอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ จะประกอบกิจการงานอย่างใด ก็เกิดลาภสักการะยิ่งใหญ่ไพศาล ก็เพราะนึกถึงบุญนั้น บุญย่อมนำผลสมบัติมาให้ในปัจจุบันนี้ทีเดียว ส่วนคนที่บุญกำลังส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ถ้าเกิดความประมาทไม่สร้างบุญเพิ่ม สักวันหนึ่งบุญก็จะหมดลง เพราะเราต้องใช้บุญทุกวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะจำแนกความแตกต่างกันของบุคคลสี่กลุ่ม ที่มีพฤติกรรมในการทำงานแตกต่างกันไว้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ทำทานด้วยตนเองแต่ไม่ชวนใครทำทานเลย จะร่ำรวยแต่ขาดบริวารทำสิ่งใดย่อมสำเร็จโดยยาก สอง ผู้ที่ชวนคนอื่นทำทาน แต่ตัวเองไม่ทำ จะยากจน แต่มีบริวาร มีพรรคพวก มีญาติมิตรสหายมากมาย สาม ผู้ที่ไม่ทำทานด้วยตนเอง และไม่ชวนคนอื่นทำทาน จะจนทั้งทรัพย์และบริวาร สี่ ผู้ที่ทำทานด้วยตนเองและชวนผู้อื่นทำทานด้วย จะรวยทั้งทรัพย์และบริวาร มีคนคอยสนับสนุนตลอดเวลา จะทำสิ่งใดก็สำเร็จได้โดยง่าย ในแต่ละยุคแต่ละสมัย มีคนจำนวนมากมายที่ไม่ได้สนใจทำทาน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทั่วทุกมุมโลกมีความจนอยู่มากมาย ซึ่งครูบาอาจารย์ผู้รู้ได้แบ่งประเภทของคนจนไว้สามประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง คนยากจนหมายถึงคนในอดีตถูกความตระหนี่เข้าครอบงำ จึงไม่ได้สั่งสมทานและกุศล วิบากกรรมแห่งตระหนี่จึงผลักสมบัติออกไป ทำให้ลำบากยากจน ดังตัวอย่างเรื่องราวของ พระโรสกติสสเถระ ดังนี้ พระโรสกติสสเถระเกิดในตระกูลชาวประมง วันที่ท่านเกิดชาวประมงในหมู่บ้านหาปลาไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว ต่อมาไฟก็ไหม้หมู่บ้านเจ็ดครั้ง ชาวบ้านถูกพระราชาปรับสินไหมเจ็ดครั้ง มารดาของท่านก็หากินฝืดเคือง จึงให้ท่านแยกไปหากินเอง เมื่ออายุครบเจ็ดขวบ ท่านต้องเลือกเก็บเมล็ดข้าวที่เขาทิ้งเอาไว้ เอามากินทีละเม็ด เมื่ออุปสมบทแล้วเวลาบิณฑบาต ได้แต่ข้าวต้มมาแค่กระบวยเดียว แต่ชาวบ้านกลับมองเห็นว่ามีข้าวเต็มบาตรจึงไม่ได้ใส่บาตรให้กับท่านเลย ต่อมาท่านบำเพ็ญเพียรจนบรรลุอรหันตผล ในวันปรินิพพาน พระสารีบุตรพาท่านไปบิณฑบาตแต่ไม่ได้อะไรเลย แม้แต่คนยกมือไหว้ก็ไม่มี พระสารีบุตรจึงไปบิณฑบาตมาให้ และช่วยถือบาตรเอาไว้ขณะที่ท่านฉัน เพราะเกรงว่าถ้าปล่อยบาตรจากมือในบาตรจะไม่มีของอะไรเหลืออยู่เลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงบุพกรรมของท่านว่าในอดีตท่านเคยเป็นพระภิกษุเจ้าอาวาส มีชาวบ้านเอาอาหารมาให้ พระอคันตุกะซึ่งเป็นพระอรหันต์แต่ท่านเอาภัตตาหารไปเทใส่กองไฟ ท่านทำลายภัตตาหารของพระอรหันต์ และทำลายการทำทานของชาวบ้าน ด้วยความอิจฉาและความตระหนี่ หวงแม้กระทั่งของที่ไม่ใช่ของตัวเอง จึงต้องได้รับกรรมในนรกหลายแสนปี จากนั้นได้เกิดเป็นยักษ์และสุนัขหลายร้อยชาติ แต่ละชาติก็ได้กินอิ่มก่อนมื้อตายเพียงมื้อเดียว ประเภทที่สอง คนอยากจน หมายถึง คนดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ตระหนี่หวงแหนทรัพย์ ไม่ได้สั่งสมทานและกุศล แม้มีทรัพย์มากก็ไม่ยอมทำทาน เพราะกลัวทรัพย์จะหมดไป วิบากกรรมแห่งความตระหนี่ จึงทำให้ต้องไปเกิดเป็นคนยากจน จึงเรียกว่าคนอยากจน ตัวอย่างเรื่องของอนันทเศรษฐีดังนี้ อนันทเศรษฐีมีทรัพย์แปดสิบโกฏแต่เป็นคนตระหนี่ และสอนให้บุตรชื่อมูลสิริ ให้ตระหนี่ด้วย เมื่อเศรษฐีตายไป วิบากกรรมตระหนี่ ทำให้ใจหม่นหมองจึงไปบังเกิดเป็นลูกคนจันทาน ขณะอยู่ในท้องแม่แม่ก็หาเงินไม่ได้เลย แต่หาที่จะกินก็ยังไม่ค่อยมี ตระกูลคนจันทานทั้งหนึ่งพันตระกูล ในหมู่บ้านที่ทำมาหากินด้วยการรับจ้าง ก็ไม่ได้ค่าจ้างอีกเลย ได้อาหารแค่พอยังชีพเท่านั้น เมื่อเศรษฐีคลอดออกมาก็มีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียด เหมือนปีศาจคลุกฝุ่น เมื่อเติบโตพอเดินได้ แม่ก็พาไปหากิน แต่ก็ไม่เคยได้อะไรเลย ชีวิตเต็มไปด้วยความฝืดเคือง แม่จึงให้แยกไปหากินเอง ต่อมาผ่านบ้านที่ตนเองเกิดเป็นอนันทเศรษฐี ก็ระลึกชาติได้จึงเดินเข้าไปในบ้านที่เคยเป็นของตน มูลสิริบุตรเศรษฐี ก็สั่งให้คนโยนเขาออกไปจากบ้าน พระศาสดาเสด็จไปบิณฑบาตผ่านมา ตรัสบอกว่าเด็กคนนี้คืออนันทเศรษฐี และได้พิสูจน์ตนเองด้วยการบอกขุมทรัพย์ห้าแห่ง ที่เคยฝังไว้ในบ้าน เมื่อครั้งได้เป็นอนันทเศรษฐีได้ถูกต้อง เพราะไม่เคยรู้ประโยชน์ของการทำทาน อยากจนโดยไม่ได้ตั้งใจ วิบากกรรมตระหนี่จึงออกแบบชีวิตให้อนันทเศรษฐีไปเกิดในท้องของคนยากจน กลายเป็นคนจนทันทีในชาติถัดไป ประเภทที่สาม คนจนยากหมายถึง คนที่จะเกิดมาจนอีกเป็นไปได้ยาก เพราะมันสั่งสมทานในกุศลอยู่เป็นนิจ บุญจากการให้ทานนี้จะมีอานุภาพดึงดูดโภคทรัพย์สมบัติให้เกิดขึ้นเป็นเสบียงไว้ใช้ในระหว่างเวียนว่ายตายเกิด ดังตัวอย่างในเรื่องของ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ดังนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นบุคคลอัศจรรย์ในสมัยพุทธกาล ท่านบริจาคทานโดยการสร้างเชตวันมหาวิหาร ถวายเป็นที่ประทับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ เพื่อใช้เป็นที่เผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยซื้อที่ดินเป็นเงิน สิบแปด โกฏ ค่าก่อสร้างวิหาร สิบแปด โกฏ ค่าฉลองวิหารเป็นเวลา เก้า เดือนอีก สิบแปด โกฏ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ โกฏ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี รักการทำทานมาก ถวายภัตตาหารและน้ำปานะ แด่พระภิกษุสามเณรทุกวัน วันละสองเวลาเป็นอย่างน้อยตลอดชีวิต ท่านใดบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ถือศีลห้าบริสุทธิ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกย่องให้ท่านเป็นเลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ด้านการถวายทาน เมื่อท่านละสังขาร ได้ไปบังเกิดสวรรค์ชั้นดุสิต มีทิพย์สมบัติอันโอฬาร ภพชาติเบื้องหน้าจะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ และคุณสมบัติ ความยากจนหรือความตกต่ำใดๆ จะไม่บังเกิดขึ้นกับท่านอีก ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน เมื่อเราทำทานเสร็จแล้ว ก็ควรอุทิศบุญ หรือแบ่งส่วนบุญ ให้แก่หมู่ญาติทั้งที่มีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว การแบ่งส่วนบุญให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำได้ด้วยการแจ้งให้เขาทราบ ว่าเราทำบุญอะไรมา เมื่อเขาอนุโมทนาบุญกับเรา เขาก็จะได้บุญ การอุทิศบุญให้คนตาย อุทิศได้ด้วยการกรวดน้ำหรือตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วอุทิศให้ผู้ตายก็จะได้รับบุญ การแบ่งส่วนบุญหรือการอุทิศบุญ เปรียบเสมือนเราจุดประทีปโคมไฟ และมีคนอื่นมาจุดต่อๆกันไปจากเรา เราประทีปของเราไม่ได้หมดไป แต่ความสว่างไสวกลับมีมากขึ้น จากประทีปดวงอื่นๆ การแบ่งส่วนบุญและการอุทิศบุญ จึงไม่ได้ทำบุญของเราหมดไป แต่กลับได้บุญมากขึ้น การแบ่งส่วนบุญและการอุทิศบุญ เป็นปฏิทานามัย เป็นหนึ่งในบุญกริยาวัตถุสิบประการ การอนุโมทนาบุญ หรือปัตตานุโมทนามัย ก็เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบประการเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้จะมีกำลังใจสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป เพราะทุกคน ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม และเราก็เกิดกันมาหลายภพหลายชาติ ทำทั้งกรรมดีและไม่ดีมานับครั้งไม่ถ้วน ชีวิตในปัจจุบันคือผลของกรรมดีและไม่ดี ในภพอดีตสั่งอยู่ บุญใหม่ที่เราทำในปัจจุบันส่วนหนึ่งก็ไปตัดรอนวิบากกรรม จากหนักเป็นเบา เบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ถ้าบาปเปรียบเสมือนเกลือ เราก็ต้องเติมบุญ ซึ่งเปรียบเสมือนเติมน้ำบ่อยๆ ให้เกลือค่อยๆเจือจาง จนไม่มีความเค็มเหลืออยู่ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบุญยังไม่ส่งผล แสดงว่าบาปเก่าในอดีตเรายังมีอยู่มาก แต่บุญเก่ามีน้อย เราจึงต้องทำบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อไปตัดรอนกรรมเก่าให้เบาบางลง ขอเพียงเราอดทนให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ ไม่ท้อแท้เบื่อหน่าย มันทำบุญเรื่อยไป เดี๋ยวบุญก็จะส่งผลเองค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ